สวัสดีครับ สวัสดีเซนเซทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลย จริงๆจะใช้คำว่าไม่ได้เจอก็ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าแค่ไม่ได้อัดคลิปที่มีการพูดคุยกันเฉยๆ ก็ดีใจนะครับที่ได้เจอกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เนื่องในโอกาสที่ครบรอบตู้ สามจุดห้า ปี ตู้ Festival ก็จะเข้ามานะครับ เป็นตู้ของชิโรโกะเทอเรอร์ แล้วก็ตู้ของโฮชิโนะคอมแบทนะครับ ก็ตอนที่อยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็มีหลายชื่อนะ ไม่ว่าจะเป็นลุงโฮเอาจริง ลุงโฮมัดผม ลุงโฮพร้อมรบอะไรอย่างงี้ ผมก็เขียนว่าลุงโฮ Combat Ready นะ อืม ยังไม่ได้ไปแก้เลย แต่ว่าก็คือจริงๆอ่ะ เลือกเอาเอาที่สื่อสารกับคนอื่นรู้เรื่อง ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว น่ารักเนอะเวลาผูกผม แต่บางคนก็อยากได้แบบผมสั้นเหมือนกัน เออ น่าเสียดายเหมือนกันที่มีแค่ร่างเดียว จริงๆร่างเนี้ยควรที่จะแบบพอเปลี่ยนเปลี่ยนร่างปุ๊บก็ <laughs> เปลี่ยนทรงผมไปเลยได้ไหม <laughs> อ่ะ ไม่นอกเรื่องกันเยอะครับผม ก็เดี๋ยวขอพูดถึงสปอนเซอร์นิดนึงนะครับ ตูมตามช็อปบริการสุ่มรหัสเกมเริ่มต้นเพียง สิบ บาท แต่มีสิทธิ์ได้เพชรเป็นแสนเลยเหรอครับพี่ มีทั้ง Blue Archive นิเกะ Genshin Star Rail ซี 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 Wuthering Waves นี่ก็มีนะครับผม สามารถดูที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่อยู่กับเรามาเกินหนึ่งปีแล้วนะอืม เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่ผมทำช่องแรกๆเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ แต่ว่า <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ <laughs> อย่างน้อยก็มีค่าขนมเล็กน้อยมา อ่า เป็นทำกิจกรรมแจกของรางวัล รอบนี้นี่เรามาแจกของรางวัลบ้างบ้างดีกว่าไหมเออ มีใครเสนออยากให้ทำอะไรเป็นพิเศษไหม ถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับ เรามาเริ่มเปิดตู้กันเลยดีกว่า สำหรับตู้ของ Hoshino Combat กับตู้ของ Shiroko Terror นะครับ ก็ถามว่าตัวไหนที่น่าเปิดมากกว่ากัน จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวของ Shiroko Terror เนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าเยอะเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเปิด Shiroko Terror กันดีกว่า เพราะว่าลุงโฮเนี่ยผมเท่าที่ผมจำได้ผมใช้แค่ประมาณ คือมันใช้ทุกทุกที่จริง แต่ว่าร่างที่ใช้หลักๆเนี่ยผมก็ใช้ไม่ได้ใช้โล่เยอะขนาดนั้น โอ้ มาถึงลุงแรกเลยครับ สมแล้วที่เป็นตู้คูณสอง แต่ต้องด่าเกมมาหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงเลนนะฮะไอ้เพราะตู้ที่ผ่านมานี่ผมสองร้อยไปเยอะเหมือนกันนะ เห็นเพชรมันเหลือแปดหมื่นสี่ โอ้ สองใบครับ เชื่อไหมไม่ไม่มีหน้าตู้
修行部のマスコットバ
<laughs>
ごきげんよう。あ、
เห็นปะ คือข้อเสียของตู้เฟสเนี่ยมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรา
すべての出会いは説明や解説が必要
ไม่คูณสอง
なら私にま
ตัวหน้าตู้แต่ไปคูณสองตู้อื่น
本の中の物語の
ซึ่งก็
ごきげんよう。あ、
เซ็งๆอยู่ฮะ
本の中の物語のよう。
ผมกล่าวว่าผมไม่อยากเปิดถึงสองร้อยด้วยดิเพราะว่าตู้อีกครึ่งปีข้างหน้าเนี่ยมันมีหลายตู้ที่น่าเปิดมากเลย
小さいからってなめないで。しょう
อึ๊บ
なんか面白いことないですか？
ครับ
これからっごく面白い物語
เห็นไหมคือมันจะเป็นอย่างนี้
が始まるよ。
แล้วเนี่ยคือผมเห็นชะตากรรม สองร้อย ไม่แน่อาจจะ สี่ร้อย ด้วยนะ ของผมละ เพราะว่าเวลาที่มันหลุดหนึ่งครั้งเนี่ย โอกาสที่มันจะหลุดเยอะเนี่ย มีสูงมากเลย ดังนั้นแล้วใครที่กะจะเปิดตู้นี้เนี่ย ก็แนะนำว่าถ้าเกิดตัวเยอะแล้วนะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดถึง สองร้อย ก็ได้นะ ยกเว้นว่ากรณีเดียวก็คือจะเอา อ่า เขาเรียกอะไร อิลิกมามาใช้นะครับ เพราะว่าพอมันออกเรท
これからすっごく面白い物語が始まるよ。
คูณสองเยอะเนี่ย ตัวที่เป็น อ่า คูณสองก็เยอะไป เพชร อ่า ไม่ใช่เพชร อิลิกมาที่ได้เนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับผม มาลุ้นๆกัน อันนี้โลที่สาม เริ่มยับแล้วฮะ บอกเลย
あの、
ผมค้นพบอย่างหนึ่งนะ
私が来てもよかったんでしょうか。
ในเรื่องของการเปิดตัวละครก็คือ
邪魔だと思いました。おかえり先生。
ถ้าเกิดว่ามันออก ไอ
ちゃんといい子でお留守番してたよ。
เรียกว่าอะไร โอ้ ถ้ามัน ถ้ามันออกสิ่งที่เรียกว่า อ่า ไม่รุ้งนะ ควรจะพักก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ บางคนนี่คือ ก็คือเปิดจนกว่าจะรุ้งเลย แล้วก็เปิด เปิดรัวๆ แต่ผมรู้สึกว่าเวลาที่มันออกรุ้งอ่ะ มันออกรัวกว่า หมายถึงว่าพอได้รุ้งแล้วมันก็จะรุ้งถี่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รุ้งเลยเนี่ย มันก็จะไม่รุ้งเลย เออ ก็อยู่ อยู่ที่คนเนอะว่าจะเป็นยังไง ขอสามดาวหน่อย ขอแตก แตกรุ้งหน่อย แตกรุ้งหน่อย เออ แบบนี้ครับ เห็นไหม การพัก พักไปทำให้
試練が怖いとき。
<laughs> เกี่ยวไหมวะเนี่ย โลที่สี่สิบใช่ไหม ออก อ๋อ ซูรุกินะครับเมื่อกี้ เครียดเลยอะ แบบว่า อย่างน้อยออกมาให้ใจชื้นก่อน อาโรน่า สักตัว สักตัวหนึ่ง เนี่ยมันต้องเป็นประกายรุ้งแบบนี้ สองใบด้วยนะครับ
お会いできて嬉しいです。
สวยๆ แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงเรทเนี่ย
ゲヘナ学園
มันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ บอกเลย
給食。
มา เออ ฮะ เมื่อกี้ผมเปิดถูกตู้ป่าวะ
いやー、大ごとになっちゃったね。これは、おじさんが出なきゃいけないね。
เออ ผมว่าผมไม่ได้เปิดตู้ลุงโฮนะ
ご主人様と一緒にた
แต่ไม่เป็นไรถือว่าได้
試練が怖いとき。小さいからってなめないで。
ก็มาลุ้นกันดูว่าเราจะปิดในตู้นี้เลยไหม
小さいからってなめないで。
ชิโรโกะเทเลอร์
ゲヘナ学園所属、風紀委員長の空咲ひな。その、
นี่นะจัง คนสวย
先生が選んでくれたドレスを着てみたんだけど、似合ってるかな。
ถ้าเกิดได้ฮินะจังจะไม่โกรธนะฮะ แต่ทุกคนผมขอพาทุกคนออกไปดูอะไรนิดนึง นะครับ อ่า คือตู้ฮินะเดรสของครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเปิด อ่ะ ปืนสามแล้วถูกไหม เอ้ย อันนี้มันดูเศษได้ปะ ดูไม่ได้ใช่ไหม แต่ผมจะให้ทุกคนดูสิ่งที่เรียกว่า เศษที่ผมเปิดทิ้งไว้ ผมเปิดตู้ฮินะสรุปผมสรุปไป สี่ร้อย โลนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันมีกิจกรรมที่เรียกว่า อ่า ได้ไอ้ standee ที่เราถ่ายไว้ให้ดู แล้วก็ไปเปิดเพิ่มเยอะๆหน่อย ไหนวะ เศษฮินะมา อันไหนอะเนี่ย L L left อยู่ไหนวะ นี่ เศษฮินะผมตอนนี้มีสองร้อย สองร้อยสามสิบสอง <laughs> คือทำขึ้นปืนห้าปืนหกได้สบายเลยนะ ถ้าเกิดมีจริงเนี่ย อืม สองร้อยสามสิบสอง แล้วก็ เมื่อกี้จริงๆมันคือสองร้อยสองถูกไหม แล้วก็ได้มาอีกสามสิบ <laughs> สุดยอด สุดยอด ใช่ไหม เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดตู้ลุงโฮนะ ผมเปิดตู้ชิโรโกะ แต่ถือ แต่ได้หน้าตู้ถือว่าโอเคครับ ดังนั้นก็ขออีก ขออีก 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 ขอลุงอีก อ่า นั่นแหละ อาโลน่า ขอตรงเลทนะลูก ลูกเอ๋ย ขอตรงสองใบครับผม
ミレニアムサイエンススクール、
สวยๆได้โปรด
ミレニアムサイエンススク
ได้โปรดตรงเลท อาบิดอส อาบิดอส ลูกคู่อาบิดอสขึ้นมาก่อน ก็อาบิดอส แต่ลุงโฮชุดว่ายน้ำ อ้า
先生。せっかくなんだし、のんびり行こうよ。
ไม่เป็นไร ลุงโฮชุดว่ายน้ำดีหน่อยตรงที่ผม
説明や解説が必要。
ยังปืนสองอยู่เลยมั้ง
ミレニアムサイエンススクール。
ไม่เป็นไร เรามีอีกใบหนึ่งให้ดูนะครับ
正義実現委員
ลุงโฮชุดว่ายน้ำมาแล้ว
羽川蓮見
แล้วก็เอ้ย ดู
先生の指示をお待ちしております。
ต้องชิโรโกะเทอร์เรอร์สิ เอาชิโรโกะเทอร์เรอร์มา
あの、私、
พอชิ อ๋ออ๋อยังนะครับใบต่อไปแน่นอน
自警団任務の延長ですね。
อ่ะ อาบิดอส อาบิดอส อัพ วันนี้ดวงดีจังเลยนะคะ แฮ่ๆ ฮิโอริ
なんだかんだで来てしまいました。
เอ่อ ยังไม่มี ถือว่าโอเค
これからも辛いですよ。
เท่ากับว่าแก๊ง อาเรียสสควอต ตอนนี้ผมครบแล้ว
正義実現委員
เรียบร้อย
羽川蓮見先生の指示をお待ちしております。
แก๊ง อาเรียสสควอต ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ ตัวที่ขาดนี่รู้สึกจะมีตัวไหนที่สำคัญบ้างวะ ว่าผมขอไปดูหน่อย ตัวที่อยากได้ ซากุระโกะก็อยากได้ แต่ว่าถ้าเกิดชิโรโกะเทอร์เรอร์มาแล้วก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ เลอิสะก็อยากได้ คายโกะเดรส ได้อยากได้อยู่ ชินัตสึออนเซ็นตั้งแต่ปีแรกนะครับ ยังไม่ได้เลย ตัวอื่นที่น่าน่ามีอ่ะก็คือโมโมอิชุด mage ที่เป็นกระสุนม่วง เป้าเดี่ยวที่ดีครับ ที่เหลือเฉยๆ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ที่เหลือจะเป็นแบบแนว แอล ทู ดี Lover อ่ะหกสิบโลแล้วไปโลที่เจ็ดสิบครับ ขอลุงนะอโลน่าอโลน่าเอาลุงมาลูก เอาลุงมา เออ นั่นแหละ สั่งได้ดั่งใจแต่หลุด rate รัวๆเลย อะไรวะเนี่ย สองใบ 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 นั่นแหละ แต่อย่าหลุด ซึบากิไกด์ครับ
今回は
ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ
ガイドだよ。
เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ในเซตด้วยแหละ
正義実現委員会、羽川蓮見
อ่ะ ไปถัดไปครับ ขอ
先生の指
อาบิดอสอาบิดอสอาบิดอสขึ้นมาอาบิอัพ
今頃だと予測して
ฮิบิกินะฮะ
待ってた。
นี่คือฮิบิกิตัว
先生が
meta ช่วงเริ่มเกม
私の名前を呼んでくれる。
แต่ หลังๆไม่มีประโยชน์อันใดแล้วนะครับผม
今、この瞬間を。
เจ็ดสิบโลถือว่าได้ตัวใหม่ครับ ไป โลที่แปดสิบครับ ลุงครับผม เอาโลน่า เอาลุงมา ลุงมา ลุงมา ลุง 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 เออ นั่นแหละ ตู้คูณสองนะครับผม อย่าประหลาดใจ ขอสองใบ ขอสองใบอโลน่า ขอสองใบ สองใบ สองใบ สอง นั่นแหละ
ゲヘナ学園給食部のジュリと。
แต่อย่าหลุด
あれ、迎えに来てくれたしか？
<laughs> อิจิกะนี่ได้ประมาณ สามสี่ ตัว
言ってくれたらご主人様と一緒に。
เอ อ เห็นไหมว่ามัน มันได้ลุ้งรัวจริงแต่มันหลุดอ่ะ
これからすっごく面白い。
นี่ขนาดเปิด
小さいからってなめないで。
ตู้
小さいからってなめないで。
ชิโรโกะเทเลอร์นะเนี่ย
将来性はものすっごいんだから。
มาเร็ว ชิโรโกะเทเลอร์
正義実現委員会
เออ
いちねん生
มากันทั้งคู่เลยพี่น้อง
真白。お呼びがかかりましたのでこちらに。
อิจิกะนะครับ
未熟者ですが、
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอ่ะผมจำไม่ได้แล้ว
いついかなる時もベストを尽くします。
อ๋อ มาชิโร่ ไม่อยู่ในหัวเลย ไม่ได้ใช้เลย ลุงอโลน่า ลุง ลุง ลุงลูก ลุง เออ แตกลุง แตกลุง ไม่แตกนะฮะ หัวแตกแทน
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
มา โลที่ร้อยนะครับผม อย่าถึงการันตีเลย ขอร้อง ขอร้อง ปิดที่ร้อยพอ ปิดที่ร้อยพอ เทอร์เรอร์ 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 ไม่เคยอยากได้ชิโรโกะขนาดนี้มาก่อน <laughs> ชิโรโกะ เทอร์เรอร์ สองสามใบก็ได้ สองสามใบก็ได้ เอาใบเดียวแต่ตรง
ゲヘナ学園
rate ได้ไหม
給食部。
สอง
あの、あ、
สาม
条件はクリアされました。
สี่ ปิดตู้ ปิดตู้ปิด
あはは、至らない私ですが、よろしくお願いします。
มีแววสองร้อยแล้วครับ เออ มา มา ไม่มานะฮะ งั้นแตกลุงหน่อยแล้วกัน เทอเลอร์ เทอเลอร์ เทอ ไม่แตกนะฮะ หัวแตก โอเค
少女を美しくするのは化粧ではなく
เออ อยากปิดตู้ไวๆมั่ง
熱情さ。
ร้อยสิบโล ตอนนี้เราเหลืออีกแค่ เก้าสิบ ครั้งนะครับ ในการกด ภาวนานะฮะ ภาวนาให้ออกในช่วงนี้นะครับผม ชิโรโกะ เทอร์เลอร์ลูก มาเร็ว เอ้ย ไม่ลุง โอ้ย อโลนา <laughs> โอ้โห
小さいからってなめないで。将来性はものすごいん
มันเริ่มเข้าช่วงฟ้าครับเราออกก่อน เราออกก่อน
だから。
เราออกไป ออกไปตั้งหลักก่อน ออกไปตั้งหลักก่อน ลูกหัวฮินะ จิ๊ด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 ฮินะ ลูก ลูกจ๋า ขอ ชิโรโกะเทอร์เลอร์ให้พ่อหน่อยลูก เข้าไปดู เข้าไปดูก่อนว่ามีชิโรโกะเทอร์เลอร์ในคาเฟ่ไหม ส่วนใหญ่มันจะมายั่วยวนนะฮะ อ๋อ อ๋อไม่ ชั้นสองอะ อืม ไม่ ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น อันนี้เห็น stamina ผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ผมดองไว้จะเอามาหาตัวของ เอ่อ อาซึโกะ ชุดว่ายน้ำนะครับผม อยากเก็บไว้เยอะๆหน่อย
へえ、ここが噂の。
ไป โคยุกิ อ้าว ค้าง ค้างเลยท่านผู้ชม
わあ、なんだか不思議なものがいっぱいですね。
อ๋อ มัน ฮะ เชื่อมต่อละ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นี่มันสี่โมงเองเนี่ย ได้โปรด อีก แปดสิบ โล ต้องมีบ้างแหละ ชิโรโกะเทอร์เรอร์ มาเร็ว ชิโรโกะเทอร์เรอร์ ลุงนะครับ เห็นไหม การ การอย่ากดรัว คือสิ่งที่ควรจะเป็นนะฮะผม จำไว้ฮะ strategy นี้ใช้ได้ดี แต่ไม่ประกันเรื่องหลุดเลทนะฮะ
怒ってないから誤解しない。
มาเร็วลูก มาเร็ว มาเร็ว อย่า อย่าหลุด เออ
アビドスの砂狼シロコ。うん。またよろしくね、先生。
อย่างที่บอกนะครับ
説明や解説が必要
ผมจะ <laughs> ไม่ไปต่อแล้วนะฮะเพราะว่า
なら私に任せてください。
เพชรผมเหลือไม่ได้เยอะขนาดนั้น อันนี้ pick up นะครับ ชิโรโกะเทเลอร์ คือถาม ถามว่าเพชรประมาณเกือบ เจ็ดหมื่น เนี่ยมันไม่พอหรอ จริงๆคือมันพอฮะ แต่ว่าอย่าลืม อย่าลืมนะว่าล่าสุดที่เราเห็นเนอะ ก็จะมีตู้ อ่า limit มารัวๆเลย แล้วก็ตู้ครบรอบของ สี่ ปีเนี่ย ก็จะมี อ่า ตัวของเนรุ กับ อ่า เรียกว่าอะไร เนรุ เนรุชุดนัก ชุด ชุดเครื่องแบบกับตัวของริโอเนอะ เผื่อใครยังไม่รู้ อันนี้มันก็น่าจะ
いらっしゃいませ。
รู้กันเกือบหมดแล้วแหละ
先生。
อิริกมาผมมี สามพัน เนี่ย เดี๋ยวผมเอามาปั้นชิโรโกะเทอร์เรอร์ให้ สามดาวไปเลยนะ เพราะว่าไม่คิดว่าคุ้ม มัน เอ่อ สามสิบโลถูกไหม สามสิบ เมื่อกี้มันเรียกว่าอะไร ร้อยสามสิบละ ปกติผมจะเปิดถึงการันตีนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น ร้อยห้าสิบ โล แต่สาม แต่ว่าอีก เจ็ดสิบ โลไปการันตีเนี่ย มันคือ เจ็ดสิบ คูณกับ พันสองร้อย ถูกไหม ก็จะเป็น ไม่ ไม่ใช่สิ มันห้ามคูณ พันสองร้อย มันต้องเป็นอีก เจ็ด ครั้งคูณ พัน พันสองร้อย ก็จะเป็น แปดพันสี่ร้อย เท่ากับว่าถ้าเกิดผมกดไปอีก เพชรผมก็จะเหลือ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวขอคิดดูก่อนแล้วกันว่ากดดีไหม รู้สึกช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีนะฮะ คนบอกดวงไม่ค่อยดีแต่ลุงออกบ่อย แต่มันไม่ได้หน้าตู้ไง <laughs> แถมตัวใหม่กี่ตัวเองอะ เออ
暇だなあ。
ตัวใหม่มี เนี่ย ได้มาหนึ่ง
ああ、
สอง สามสี่
いつから来てました？
สี่ตัว อืม ก็เลยคิดว่าไม่กดดีกว่านะครับ เอาเก็บเพชรไว้ เพราะว่าหลังจากนี้ตัวที่น่า น่าเปิดจริงๆเนี่ย หลังจากนี้จะมีคิสกิ มี อ่า ชื่ออะไร ตัวของแก๊งไอดอลอ่ะ จริงๆมันไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมยังไม่เห็นจุดที่ได้ใช้เลย อืม แต่กะว่าจะเปิดเพราะว่า แอล ทู ดี ซากุระโกะน่ารักมากเลย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ขอ save เพชรก่อนช่วงนี้ เกมช่วงหลังๆก็
うへー、
เหมือนไปมันไปเน้นคอนเทนต์อะไรไม่รู้อะไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่เลย
こういうの照れるけど。
私にくれるの
ผมอาจจะไม่ใช่แบบผู้เล่นที่ไปตรงสายเขา
大切にするね。
marketing เขาเฉยๆด้วยละมั้งนะ แต่ใครที่สนุกกับเกมอยู่ผมก็ยินดีด้วยนะครับ อืม อีกครึ่งปีเนี่ยน่าจะเป็นความทรมานของการเล่นเลย เพราะว่ามันจะมีแต่กิจกรรมแปลกๆที่มันจะไม่ยอมให้เราสะสมอิริกมาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันรู้ว่าเราจะดองเพชร ดังนั้นเราต้องแก้ลำกลับ <laughs> มาดูกันว่า หลังจากตู้ของริโอมาจะเป็นยังไงนะครับ อืม ก็จริงๆก็ให้กำลังใจเกมแหละว่าแบบอยากให้มันอยู่ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามีนักเรียนที่น่ารักของเราอยู่รวมถึงฮินะจังด้วย
うん、確かに受け取ったよ。
แต่ว่า
じゃあ、悪い子たちを片付けに行こうか。
ถ้าเกิดเกมมันไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ย การที่เราอยู่ส่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับสำหรับผม
これは、
อืม
うん、
ก็ต้องยอมทำใจว่าเกมมันก็หลายปีแล้วเออ
確かに受け取った。役に立てるよう努力する。
แล้วเกมใหม่ๆที่เข้ามามันก็นอกจากจะดึงเวลาเราไปข้อที่หนึ่งนะ อย่างที่สองก็คือมันทำให้มันสนุกกว่า เกมอ่ะมันควรจะเล่นให้สนุกเว้ย ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วแบบไม่สนุกอ่ะ เออ เข้าใจปะแบบต้องมานั่งรู้สึกหงุดหงิดว่า เฮ้ย ทำไมมันนู่นนี่นั่นโน่นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้นะฮะ ว่าไปนั่นนะครับผม เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าผมจะปั้นขึ้นอัพดาวตัวไหนนะฮะ ก็เดี๋ยวก็อัพให้มันสบายสบายแหละ ยังไงตู้ตู้เฟสอะมันอัพดาวไปก็คุ้มอยู่แล้ว อืม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็ปิดตู้ไป หนึ่งร้อยสามสิบ โล เพื่อนคนอื่นๆได้เป็นยังไงบ้างก็เอามาแชร์กันได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันในเพจ รวมถึงเจอกันในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ พยายามจะทำคลิปออกมาให้เยอะมากขึ้น แต่ว่าเวลาที่ทำ balance กับงานที่ตัวเองทำแล้วเนี่ยมันไม่เคยมีเวลาพอเลย ก็พอนะให้ผมสามารถทำคลิปต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ <laughs>